บทที่หนึ่งร้อยสิบสาม หนี เมื่อจงลี่เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเลยพูดว่า สมัยนี้คนหนุ่มสาวคลั่งไคล้ดาราคุณควรสวมมันไว้นะ ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้อยู่ตรงหัวมุมคงไม่มีใครมาหรอกค่ะ จงลี่ส่งจดหมายแนะนำตัวให้เธอซองเป็นทรงสี่เหลี่ยมและถูกผนึกด้วยขี้ผึ้ง มุมขวาล่างถูกประทับด้วยตราประทับของจงลี่ คุณส่งมันไปที่หนึ่งศูนย์สี่ห้าถนนหลิงเกอได้ทันทีและถ้าเจ้าของที่พักถามเกี่ยวกับมัน ก็มอบมันให้เขาโดยตรงได้เลย ขณะที่คนทั้งสองกำลังคุยกันชายสองคนที่นั่งอยู่ด้านหลังก็มองหน้ากัน หนึ่งในนั้นชี้นิ้วแล้วลดเสียงลง หัวหน้านั่นคือจงลี่และซูโยอีหรือเปล่า ชายในชุดสูทพยักหน้าและพูดว่า อย่าเอะเรามาดูกันดีกว่าว่าพวกเขากำลังทำอะไรบางทีเราอาจได้ข่าวใหญ่ก็ได้ หลังจากแยกจากจงลี่แล้วซูโยอีก็นั่งแท็กซี่ตรงไปที่ถนนหลิงเกอบนรถแท็กซี่ ซูโยอีถูซองจดหมายและสงสัยว่ามีอะไรอยู่ข้างในแต่จงลี่บอกไว้ว่าเธอยังเปิดมันไม่ได้ หลังจากขับรถไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงคนขับก็หยุดที่หน้าบ้านสไตล์ยุโรปหลังหนึ่งแล้วพูดว่า คนสวยเธออยู่ที่นี่เหรอ ซูโยอีเงยหน้าขึ้นและหมายเลขประตูบนผนังอ่านได้ชัดเจนว่าหนึ่งศูนย์สี่ห้า ใช่ค่ะขอบคุณมาก หลังจากแท็กซี่ออกไปถนนทั้งเส้นก็เงียบสงบและไร้ผู้คน ซูโยอีมองไปที่คฤหาสน์ข้างๆเธอสนามหญ้านั้นได้รับการตัดแต่งอย่างสวยงาม แต่แปลงดอกไม้หน้าประตูหนึ่งศูนย์สี่ห้ากลับเต็มไปด้วยวัชพืชและประตูเหล็กก็เป็นสนิมดูเสื่อมโทรมไม่น้อย ตรงนั้นมีป้ายไม้ตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นหญ้าซึ่งมีวัชพืชขึ้นปกคลุมซูโยอีเดินเข้ามาและเห็นข้อความบนนั้นสำนักงานใหญ่ฮิวเบิร์ตประจำประเทศจีน มันอยู่ที่นี่จริงๆสีหน้าของซูโยอีแปลกไปจากนั้นเธอกดกริ่งหน้าประตูสามครั้งไม่นานก็มีคนออกมาเปิดประตู เขาเป็นชายหนุ่มที่ผมยุ่งเหยิงสวมเสื้อกั๊กสีขาวกางเกงสลักสีดำและรองเท้าแตะสีน้ำเงิน ซูโยอีจำวันที่เธอยังเป็นแม่บ้านตัวอ้วนเมื่อเดือนก่อนได้อยู่เลยแทนที่จะรู้สึกรังเกียจเธอกลับยิ้มให้คนตรงหน้า ชายหนุ่มมองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าและพูดอย่างกระวนกระวายใจ คุณมาผิดที่หรือเปล่า ซูโยอีชี้ไปที่ป้ายไม้และพูดว่าถ้านี่คือสำนักงานของฮิวเบิร์ตในประเทศจีนก็ไม่ผิดค่ะ เมื่อได้ยินเธอพูดชื่อมหาวิทยาลัยอย่างถูกต้องชายหนุ่มก็เปิดประตู ไม่มีใครมาที่นี่เกือบปีแล้วคุณมาที่นี่ทำไม ซูโยอียื่นจดหมายแนะนำด้วยมือทั้งสองข้างและกล่าวว่า นี่คือจดหมายแนะนำการรับเข้าที่เขียนขึ้นโดยที่ปรึกษาจงลี่เขาขอให้ฉันส่งให้คุณเป็นการส่วนตัว ชายหนุ่มแสดงอาการแปลกใจหลังจากผ่านไปหลายปีจงลี่ก็ตกลงที่จะใช้โควต้าแนะนำแล้วสินะ เขาหยิบซองจดหมายขึ้นมาดูอย่างระมัดระวังใช่มันเป็นถุงกระดาษของฮิวเบิร์ตโดยเฉพาะ ซูโยอีถอดหน้ากากออกและเผยให้เห็นใบหน้าของเธอ ชายหนุ่มหยุดชั่วขณะและเกาศีรษะอย่างไม่สบายใจ มากับผมคุณมีความสัมพันธ์กับจงลี่ยังไง ฉันเข้าร่วมรายการวาไรตี้ ยี่สิบสอง วันปั้นดาวที่จัดโดยเทียนชีเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะและจงลี่ก็เป็นอาจารย์ของรายการนี้ ชายหนุ่มพยักหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนกว่าตอนแรก สำเนียงคุณดูไม่เหมือนคนปักกิ่ง หลังจากถามและตอบคำถามเขาก็ได้รู้เรื่องราวของซูโยอีไม่น้อย ทั้งสองมาที่ห้องหนังสือบนชั้นสองและพูดว่า รอที่นี่ผมจะไปตามผู้อำนวยการเหอให้ หลังจากออกไปแล้วชายหนุ่มก็เดินไปยังห้องนอนในสุดและตบหน้าปลุกผู้อำนวยการเหอที่กำลังกรนเสียงดัง อาจารย์ครับมีคนต้องการจะสอบเข้าที่ฮิวเบิร์ตปีหน้า ผู้อำนวยการเขาใจร้อนมากเมื่อมีคนปลุก อะไรนะ ชายหนุ่มพูดอีกครั้งและผู้อำนวยการก็เลียปากอย่างกระหาย ไม่มีใครในจีนที่สอบผ่านฮิวเบิร์ตมาหลายปีแล้วเพราะอย่างนี้ฉันถึงต้องยังอยู่ในที่ห่วยๆแบบนี้ไง ไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยซ้ำไล่เธอไปซะบอกแค่ว่าเรายอมรับจดหมาย ชายหนุ่มนึกถึงใบหน้าของซูโยอีและอดไม่ได้ที่จะเกลี้ยกล่อมเขาว่า ผู้หญิงคนนั้นดูดีทีเดียวนะครับบางทีเธออาจจะสอบผ่านก็ได้ทำไมไม่ไปพบเธอล่ะครับ เธอมาคนเดียวเหรอ ชายหนุ่มรู้ว่าผู้อำนวยการต้องการสาวๆมาสมัคร ถึงไม่มีพื้นฐานมากนักแต่ก็ได้รับการแนะนำมาจากจงลี่ ผู้อำนวยการขัดจังหวะทันทีและต่อว่าชายตรงหน้าว่า อย่าสร้างปัญหาตอนนี้ฉันอยากจะเกษียณอย่างเงียบๆไม่อยากให้ใครมารบกวน หลังจากนั้นไม่นานเสียงกรนก็ดังขึ้น ชายหนุ่มทำได้เพียงหันหลังกลับเมื่อก่อนที่เพลงจีนได้รับความนิยมไปทั่วโลกและนักร้องชื่อดังอย่างลิลลี่ได้ถือกำเนิดขึ้น สำนักงานของฮิวเบิร์ตในประเทศจีนก็กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมและใครหลายคนต่างก็ตะเกียกตะกายมาที่นี่ ใครจะคิดว่าจะไม่มีผู้สืบทอดการร้องเพลงของจีนและสถานะสำนักงานในประเทศจีนก็ยิ่งตกต่ำ แม้แต่พนักงานยังถูกปลดออกจนเหลือเพียงสองคน ผู้อำนวยการทนความทะเยอทะยานจนผมหงอกแต่ก็ไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้เป็นเวลาสิบปีไม่น่าแปลกใจที่เขาจะไม่ตั้งใจทำงานขนาดนี้ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าซูโยอีจึงเงยหน้าขึ้นและชายหนุ่มคนนั้นก็ยืนอยู่ที่ประตูผอ.เขายุ่งๆอยู่นะครับคงไม่สามารถออกมาพบได้แต่ผมได้ให้จดหมายแนะนำกับเขาไปแล้ว เมื่อได้ยินอย่างนั้นซูโยอีจึงยืนขึ้นและพูดว่า ขอโทษนะคะแล้วการประเมินการรับเข้าจะติดตามผลยังไง ชายหนุ่มเกาหัวแล้วพูดว่า ทิ้งเบอร์โทรของคุณไว้แล้วเราจะแจ้งให้คุณทราบเอง ถึงผู้อำนวยการจะไม่สนใจแต่เขายังสามารถรายงานชื่อของซูโยอีให้วิทยาลัยทราบได้ หลังจากมองไปรอบๆซูโยอีก็ถามว่า ให้เขียนไว้ที่ไหนดีคะ เออขอโทษด้วยครับคุณบอกผมได้เลยผมจะบันทึกในโทรศัพท์ของผม ซูโยอีบอกหมายเลขโทรศัพท์ของเธอ เดิมทีเธอต้องการปรึกษาเกี่ยวกับการประเมินของวิทยาลัยแต่คนในสำนักงานดูจะยุ่งๆและซูโยอีก็ไม่ใส่ใจที่จะถาม ชายหนุ่มพาเธอไปที่ประตูแล้วพูดว่า ช้าลงหน่อย ในขณะนี้ชายสองคนกำลังยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนแซงทำเป็นถ่ายรูปกันและกันขณะที่แอบถ่ายภาพซูโยอี หัวหน้าเรายังต้องตามเธออยู่หรือเปล่า ชายในชุดสูทมองภาพในกล้องด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า ไม่รูปนี้ก็พอ ศิลปินที่เตรียมเซ็นสัญญากับเทียนฉีเอนเตอร์เทนเมนต์แอบวางแผนที่จะสมัครเข้าวิทยาลัยดนตรี ไม่ว่าบริษัทจะรู้หรือไม่ก็ตามสาธารณชนจะต้องไม่รู้เรื่องนี้แน่ ซูโยอีตั้งใจที่จะเข้าร่วมในการคัดเลือกของฮิวเบิร์ตเพียงหัวข้อนี้ก็ได้รับความสนใจมากพอแล้ว ชายในชุดสูทรีบกลับไปที่สำนักงานพร้อมกล้องของเขาและพาดหัวข่าวอย่างเป็นทางการในคืนนั้นคือ ศิลปินคนใหม่ของเทียนฉีซูโยอีต้องสงสัยว่าติดต่อกับวิทยาลัยฮิวเบิร์ต ข่าวนี้ถูกส่งต่อและแสดงความคิดเห็นมากมายภายในสิบนาที บัญชีอย่างเป็นทางการของข่าวเย็นเฉิงตงไม่สามารถรองรับปริมาณการใช้งานจำนวนมากได้ทำให้มันขัดข้องเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะกู้คืนได้ สื่อหลักต่างๆก็ส่งต่อข่าวนี้เช่นกันรวมถึงโพสต์วิเคราะห์ต่างๆเช่น หาเส้นทางอื่นหรือไม่พอใจประธานปรากฏขึ้นบ่อยครั้ง ซูโยอีได้รับการค้นหาความนิยมทันที คนทั้งสองกลุ่มต่างแสดงความคิดเห็นของตัวเอง คนกลุ่มหนึ่งสาปแช่งอย่างรุนแรง ซูโยอีกำลังจับปลาสองมือพฤติกรรมของเธอก็แย่เหมือนกันนะ ถ้าต้องการไปเรียนก็ควรตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแต่กลับมาเซ็นสัญญากับเทียนฉีและติดต่อฮิวเบิร์ตอย่างลับๆเนี่ยนะ เจ้าชายลู่แห่งตระกูลลู่ศิลปินของคุณกำลังจะหนีไปคุณทนได้เหรอแต่คนอื่นทนไม่ได้หรอกนะ ทำพฤติกรรมแบบนี้มันถูกจริงๆเหรอ คนที่อกตัญญูแล้วจากไปเมื่อมีชื่อเสียงนั้นช่างน่าขยะแขยง บทที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ฉันสบายดี แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่สนับสนุนซูโยอีเป็นอย่างมาก ฉันอยากจะหัวเราะพวกคุณรุมต่อว่าโยโย่ของเราคุณก็ช่วยเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฮิวเบิร์ตก่อนได้ไหม ใช่แล้วพวกนักเลงคีย์บอร์ดคุณรู้ไหมว่าฮิวเบิร์ตคืออะไร เธอจะสามารถเข้าฮิวเบิร์ตได้ก็เพราะความสามารถ โยโย่ของฉันยังไม่ได้เซ็นสัญญาเทียนฉีเอนเตอร์เทนเมนต์สักหน่อย ฮิวเบิร์ตนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนหากคุณอยากรู้ก็ไปดูในโพสต์ของฉันได้เลย จากกระแสข่าวนี้ไม่เพียงชื่อของซูโยอีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเท่านั้นแต่ฮิวเบิร์ตยังปรากฏตัวต่อสายตาของสาธารณชนอีกด้วย อาคารสำนักงานเทียนฉีเอนเตอร์เทน ฮันเจออย่างที่เพิ่งเสร็จสิ้นการถ่ายทำโฆษณาเครื่องประดับกำลังกลับไปที่บริษัทพร้อมกับสุยเวย ด้านเหอชินยืนอยู่ที่ประตูท่าทางไม่สบายใจเล็กน้อยพลางโทรหาสุยเวยแต่กลับถูกตัดสาย และเธอตอบกลับมาด้วยข้อความว่าเธอจะถึงบริษัทในอีกสิบนาทีเหอชินจึงรีบไปรอที่ประตู เมื่อเห็นพวกเขามาถึงเธอรีบต้อนรับพวกเขาทันทีและพูดว่า พี่ไวยสวัสดีค่ะ สุยเวยขมวดคิ้วและพูดว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมดูเครียดเครียด ตอนนี้ซูโยอีอยู่ในหมวดค้นหายอดนิยมเพราะบ่ายวันนี้เธอไปที่สำนักงานฮิวเบิร์ต และถูกถ่ายภาพได้โดยนักข่าวสื่อบอกว่าเธอจับปลาสองมือและชาวเน็ตก็กำลังโต้เถียงกันอยู่ แม้ว่าจะสับสนแต่คำพูดของหญิงสาวก็ตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมด ด้านฮันเจออย่างที่ดูเหนื่อยจึงพูดว่า บริษัทส่งศิลปินใหม่มาให้คุณดูแลหรือเปล่า สุยเวยพยักหน้าและพูดว่า คุณลู่เรียกฉันไปคุยเป็นการส่วนตัวฉันจึงปฏิเสธไม่ได้ และลู่เฉินยังได้บอกกับเธออีกว่าถ้าเธอไม่สามารถตัดสินใจอะไรให้ซูโยอีได้ให้ติดต่อเขาโดยตรง ฉันจะจัดการเรื่องนี้ก่อนคุณฮันคงเหนื่อยกับงานคุณควรกลับไปพักผ่อนได้แล้วค่ะ ฮันเจอหยางหันไปด้านข้างเพื่อหลีกทางให้สุยเวยและทวนชื่อที่เขาเพิ่งได้ยินซ้ำ ซูโยอี สุยเวยที่อยู่ในลิฟต์ได้วิเคราะห์การค้นหายอดนิยมทั้งผลตอบรับที่ดีและเสียของซูโยอี เหอชินมองหน้าสุยเวยแล้วพูดว่า พี่เวยพี่ต้องการจัดการเรื่องนี้หรือเปล่ามีชาวเน็ตมากกว่าครึ่งเลยนะที่ต่อว่าเธอ แต่เทียนฉีเอนเตอร์เทนเมนต์รู้ข้อตกลงในสัญญาอย่างชัดเจนว่าซูโยอีสามารถบอกเลิกสัญญาได้ทุกเมื่อหากเธอต้องการ ไม่ต้องพูดถึงฮิวเบิร์ตเธอสามารถไปที่ไหนก็ได้ที่เธออยากไป สุยเวยปิดโทรศัพท์ ไม่จำเป็น เธอกดลิฟต์ชั้นที่สี่สิบเจ็ดแล้วพูดว่า ฉันจะไปรายงานคุณลู่เธอไปก่อนเลย เหอชินชะงักไปชั่วขณะแต่เมื่อมองดูความเฉยเมยของสุยเวยเธอจึงไม่พูดอะไร จากมุมมองของเหอชินการมองหาคนที่มีประสิทธิภาพนั้นยากมากเธอไม่ต้องการให้ซูโยอีพังทลายเร็วเกินไป ตำแหน่งของสุยเวยในเทียนฉีเอนเตอร์เทนเมนต์นั้นไม่ได้ต่ำ ดังนั้นเธอจึงไปที่สำนักงานของประธานลู่ซึ่งเลขาของเขาก็รีบเข้าไปแจ้งทันที ลู่เฉินไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง เรื่องซูโยอีหรือเปล่า ท่านประธานรู้ได้โดยไม่ต้องใช้เวลาคิดสุยเวยรู้ทันทีว่าเธอมาช้าเกินไป ใช่แต่ดูเหมือนไม่จำเป็นอีกแล้ว ลู่เฉินลงนามในเอกสารวางปากกาลงแล้วพิงพนักเก้าอี้พร้อมกับมองหญิงสาวตรงหน้า ฝ่ายติดตามความคิดเห็นของประชาชนได้รายงานสถานการณ์ให้ผมทราบแล้ว ตอนนี้เทียนฉีเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆมันพิสูจน์ได้แล้วว่าแนวคิดของลู่เฉินเหมือนกับสุยเวยคือพวกเขายังไม่สามารถจัดการอะไรได้ในตอนนี้ น้ำเสียงของเขาเบาแต่กดดัน บอกผมสิคุณคิดยังไง คุณสามารถใช้โอกาสนี้สร้างกระแสให้ซูโยอีได้อย่าปล่อยให้การประชาสัมพันธ์แบบฟรีๆเสียเปล่า มันสุดยอดมาก เมื่อความคิดเห็นสาธารณะเดือดถึงจุดสูงสุดบริษัทจะต้องออกมาชี้แจงแทนซูโยอี และพิสูจน์ว่าการเข้าร่วมสอบคัดเลือกที่ฮิวเบิร์ตของเธอเป็นผลมาจากข้อตกลงร่วมกัน ลู่เฉินพูดขึ้น เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือการแถลงข่าวในวันศุกร์ สุยเวยพูดติดตลกว่า เป็นการดีที่สุดถ้าคุณอธิบายด้วยตนเอง ในประโยคนี้สุยเวยไม่แน่ใจว่าลู่เฉินจะทำหรือไม่ซึ่งเธอกำลังทดสอบความรู้สึกของเจ้านายที่มีต่อซูโยอีต่างหาก ในไม่ช้าลู่เฉินก็ตอบออกไปทันทีว่า ตกลงคุณจัดการได้เลย ได้ยินอย่างนั้นเธอก็หยุดชะงักไป รายงานฉบับแรกจะเริ่มเผยแพร่เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที และการสนทนาออนไลน์เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาตอนนี้ ลู่เฉินมองดูนาฬิกาของเขาและพูดว่า นี่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพอดี เวลาผ่านไปกว่าสามชั่วโมงครึ่ง สุยเวยอย่าลืมสิว่าซูโยอีเป็นคนในความรับผิดชอบของคุณด้วย หัวใจของสุยเวยถูกบีบรัดเธอจัดการเรื่องของซูโยอีช้าเกินไป ก่อนหน้านี้เธอยังดูถูกซูโยอีอยู่เลยแต่ตอนนี้เธอกลับไม่กล้า ฉันเข้าใจค่ะ สุยเวยออกจากสำนักงานของท่านประธานแต่แทนที่จะกลับบ้านเธอไปที่ห้องทำงานของเหอชิน ในอนาคตเรื่องที่เกี่ยวข้องกับซูโยอีไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ต้องรายงานฉันทันทีได้ยินไหม ใบหน้าของเธอเย็นชามาก เหอชินเห็นอย่างนั้นก็ตอบตกลงอย่างรวดเร็ว ได้ค่ะพี่เวย เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า ฉันก็รายงานไปแล้วนี่ แต่เธอกล้าแค่นั้นไม่กล้าพูดออกมาเสียงดัง พี่เวยประธานลู่ได้พูดอะไรหรือเปล่า ดวงตาของสุยเวยเย็นชาและเฉียบคม อย่าถามในสิ่งที่ไม่ควรถามเธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงขอให้เธอเป็นผู้ช่วยของซูโยอี เหอชินไม่เข้าใจ ฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเลือกคนผิด เขตหัวซี ก่อนที่ซูโยอีจะมีเวลาล้างจานหลังจากทานอาหารเสร็จโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเป็นจำนวนมาก เมื่อมีสายแรกเข้ามาซูโยอีรู้สึกประหลาดใจมากที่ได้ยินเกี่ยวกับการค้นหายอดนิยม พอวางสายเธอก็เข้าอินเทอร์เน็ตทันทีหลังจากอ่านจุดเริ่มต้นของข่าวนี้แล้วเธอก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงโทรศัพท์อีกครั้ง ในท้ายที่สุดซูโยอีได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากสมาชิกในทีม เมื่อเฉินซีซีโทรหาซูโยอีเธอก็ตั้งสติได้แล้ว เกี่ยวกับฮิวเบิร์ตหรือเปล่า เฉินซีซีรู้สึกประหลาดใจ พี่สาวพี่รู้ทุกอย่างแล้วใช่ไหม หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็พูดกับตัวเองว่า ใช่แล้วตอนนี้พี่ได้เซ็นสัญญากับบริษัทของพี่ลู่จะต้องมีใครสักคนที่ต้องการเล่นงานพี่แน่ๆแต่ทำไมถึงไม่มีการแถลงข่าวเลยล่ะ ซูโยอีก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่คะความคิดเห็นพวกนั้นถ้าไม่อยากเห็นก็ปิดไปเถอะไม่ต้องไปดู พอซูโยอีได้ยินก็อดยิ้มไม่ได้เธอไม่มีเวลาแม้แต่จะอ่านความคิดเห็นของชาวเน็ตด้วยซ้ำเธอแทบไม่ว่างรับโทรศัพท์เลยด้วย ฉันสบายดีไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องฉูรั่วฮวนล่ะเป็นไงบ้าง ฟังจากพ่อพูดวันพิจารณาคดีมีกำหนดในอีกสองสัปดาห์ แต่หลักฐานทุกอย่างมีข้อสรุปหมดแล้วเธอน่าจะถูกตัดสินจำคุกสามปีหรือมากกว่านั้น ซูโยอีเงียบไปครู่หนึ่งเพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะออกจากคุกและกลับเข้าสู่วงการบันเทิงได้อีกครั้ง สมควรแล้ว พี่สาวฉันส่งของขวัญให้พี่เพื่อแสดงความยินดีที่พี่เซ็นสัญญากับเทียนชีเอนเตอร์เทนเมนต์ไปแล้วพรุ่งนี้น่าจะถึงอย่าลืมเซ็นรับด้วยนะ แต่ซูโยอีไม่สนใจ อืมขอบคุณมาก เธอวางสายโทรศัพท์และเข้าเวยป๋อเพื่ออ่านความคิดเห็นต่อทันที บัญชีของเธอซูโยอีมีเพียงโพสต์เดียวซึ่งเป็นรูปถ่ายของเธอและเฉินซีซี เดิมทีโพสต์เวยป๋อนี้มีความคิดเห็นเพียง สามหมื่น ความคิดเห็นแต่ตอนนี้กลับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน แล้ว บางคนเข้ามาด่าเธอบางคนเข้ามาปลอบโยนและให้กำลังใจ ซูโยอีคิดอยู่ครู่หนึ่งและโพสต์รูปถ่ายของตัวเองพร้อมคำบรรยายว่าฉันสบายดีขอบคุณที่เป็นห่วง บทที่หนึ่งร้อยสิบห้า ค่อนข้างมีระดับ วันต่อมาซูโยอีได้รับพัสดุที่มาในกล่องบรรจุสีเขียวอมเทาที่มีคำว่า วาย เอส เขียนอยู่ เธอเปิดกล่องก็พบกับชุดสีดำที่ถูกพับอย่างเรียบร้อยอยู่ข้างใน ซูโยอีจำได้อย่างรวดเร็วว่านี่คือชุดกี่เพ้าสีดำที่เธอเคยแอบมองเมื่อครั้งที่ทั้งสามคนไปซื้อของด้วยกัน ในเวลานั้นซูหยินต้องการซื้อให้แต่เธอไม่มีสิทธิ์เพราะยังไม่ได้เป็นสมาชิกระดับสูง มือของซูโยอีค่อยๆลูบไปบนชุดกี่เพ้าสัมผัสได้ถึงเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มและการตัดเย็บที่ประณีตซึ่งสวยมากๆสุนัขจิ้งจอกนอนอยู่บนโซฟาพลางชำเลืองมองเธอ เป็นอะไรไปแค่เสื้อผ้าชิ้นเดียวก็อึ้งแล้วเหรอ ซูโยอีไม่สนใจเจ้าจิ้งจอกและเธอใช้เวลานานมากในการเก็บเสื้อผ้าอย่างระมัดระวัง ไม่ลองใส่เหรอถ้ามันไม่พอดีล่ะ ถ้าใส่ไม่ได้ฉันจะเก็บมันไว้ สุนัขจิ้งจอกกลอกตาและยอมรับในใจว่าแม้มันจะดูละครไอดอลวัยรุ่นมานับไม่ถ้วนแต่บางครั้งมันก็ยังไม่เข้าใจว่าสู้จู่กำลังคิดอะไรอยู่ เวลาผ่านไปถึงวันพฤหัสบดีในตอนนี้เหอชินเริ่มชวนซูโยอีคุยเกี่ยวกับข้อควรระวังและขั้นตอนสำหรับการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ หลังจากเสร็จสิ้นงานเหอชินก็ชี้ไปยังชุดสี่หรือห้าชุดข้างหลังเธอและกล่าวว่า หลังจากที่เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการจะมีแบรนด์มากกว่าสิบแบรนด์ติดต่อฉันเพื่อจัดหาชุดออกงานและเครื่องประดับให้คุณแบบฟรีๆฉันได้เลือกแบรนด์ที่มีชื่อเสียงหลายแบรนด์มาให้แล้วคุณชอบชุดแบบไหน มองแวบแรกมันสวยมากทุกชุด ไม่ว่าจะเป็นชุดกระโปรงที่ยาวลากพื้นหรือชุดกระโปรงพองๆที่มีสีสันสดใสทั้งสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน เธอคงดูเหมือนผีเสื้อเมื่อสวมใส่พวกมันมีชุดเดียวที่ดูเรียบๆสะอาดตาคือชุดสีขาวแต่มันดูเปิดเผยเกินไป ซูโยอีคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าการเซ็นสัญญาไม่ใช่การเข้าร่วมงานเลี้ยงมันจะดีกว่าถ้าใส่แบบเรียบร้อยและดูสะอาดสะอ้าน คุณซูถึงชุดพวกนี้มันจะดูเยอะไปหน่อยแต่ถ้าอยู่ในกล้องมันจะดูดีมากนะคะทำไมคุณไม่ลองก่อนล่ะ ซูโยอีหรี่ตาลงและพูดว่า ไม่จำเป็น เธอเคยฝันอยากเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆเธอไม่สามารถนับจำนวนงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตและงานประกาศรางวัลที่เธอเคยดูได้เลยว่ามีกี่งาน เธอยังคงจำมันได้ งานแถลงข่าวล้วนเกี่ยวกับธุรกิจเธอสามารถสวมชุดสูทแบบมืออาชีพได้ แต่ถ้าเธอต้องการสวมเสื้อผ้าที่มีสีสันจริงๆมันจะดูไม่เหมาะสมหรือเปล่า ซูโยอีปฏิเสธทันทีซึ่งทำให้เหอชินตกตะลึงไปครู่หนึ่ง หลังจากที่รู้จักกันมาสักพักเธอคิดว่าซูโยอีจะเป็นคนพูดเก่ง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นในตอนนี้ซูโยอีอาจจะอารมณ์ไม่ดีแต่เธอก็มีความคิดเห็นของเธอเอง ทำให้เหอชินเขินอาย แต่ฉันปฏิเสธเสื้อผ้าจากแบรนด์อื่นไปแล้ว พรุ่งนี้จะมีงานแถลงข่าวถ้าซูโยอีไม่สวมเสื้อผ้าที่เธอเลือกเธอก็ต้องไปยืมมาจากศิลปินคนอื่นๆในบริษัทเท่านั้น แต่มันก็เป็นการเสียศักดิ์ศรีอย่างมาก ทำไมคุณไม่ถามคุณซูหยินดูล่ะคะ ซูโยอีส่ายหัวของเธอและบอกว่าเธอไม่ต้องการรบกวนหยินหยินด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ดวงตาสีน้ำเงินไพลินของเจ้าจิ้งจอกกลอกเป็นวงกลมและหางของมันก็สะบัดไปมา จากนั้นชุดกี่เพ้าสีดำก็ถูกจัดวางอย่างดีบนราวแขวนทันที เมื่อเหอชินเงยหน้าขึ้นและเห็นชุดกี่เพ้าเธอก็คิดว่านี่อาจเป็นอาการตาลายของตัวเอง ดูเหมือนจะไม่มีชุดแบบนี้อยู่บนราวแขวนนี่ เธอยังคงสงสัยพลางลุกขึ้นและเดินไปที่ราววนไปรอบๆเสื้อผ้าชุดนั้น กระทั่งพลิกป้ายด้านในของชุดกี่เพ้าออกมาดู แน่นอนว่ามันคือ วาย เอส และยังมีลายเซ็นเล็กๆเขียนด้านล่างว่า เค หนึ่ง เป็นชื่อของดีไซเนอร์ชื่อดัง วาย เอส เป็นเพียงแบรนด์หรูที่มีมูลค่าไม่มากนัก แต่เมื่อมันเป็นผลงานที่ออกแบบโดย เค หนึ่ง ก็จัดได้ว่าหรูหรา ดาราชื่อดังหลายคนเชิญ เค หนึ่ง มาออกแบบชุดของพวกเขาโดยเฉพาะ คุณซูชุดนี้เป็นของคุณหรือเปล่าคะ ซูโยอีพยักหน้าและจ้องไปที่สุนัขจิ้งจอกขณะที่เหอชินมองมาที่เธอ คุณซูฉันแนะนำให้คุณใส่ชุดนี้ไปงานแถลงข่าวมันเป็นชุดกี่เพ้าจึงเหมาะมากสำหรับวันพรุ่งนี้ นี่คือชุดชั้นสูง ซูโยอีไม่ลังเลเช่นกันและตัดสินใจเลือกเสื้อผ้าของเธอ ทั้งสองยังคงเลือกเครื่องประดับรองเท้าและเครื่องประดับอื่นๆต่อไปไม่นานวันเวลาก็ผ่านไป ในคืนนั้นซูโยอีมาสหน้าและเข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ดูดีต่อหน้ากล้อง ก่อนนอนก็คอยซ้อมตอบคำถามนักข่าว นาฬิกาปลุกดังขึ้นตอนหกโมงเช้าซูโยอีเพียงแค่อาบน้ำและลงไปชั้นล่างซึ่งรถมีผู้ช่วยรออยู่นอกประตูอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเธอหูฝาดไปหรือเปล่าซูโยอีเหมือนจะได้ยินเสียงถ่ายภาพจากโทรศัพท์มือถือแต่เมื่อเธอมองกลับไปก็ไม่เห็นอะไร หลังจากขึ้นรถเธอพบว่าสุยเวยก็อยู่ที่นั่นด้วยซูโยอีจึงทักทายหญิงสาวในรถ แต่อีกฝ่ายยังคงมีสีหน้าจริงจัง คุณดูดีนะ แม้ว่าสุยเวยจะเคยเห็นผู้คนมานับไม่ถ้วนแต่ใบหน้าเรียบๆของซูโยอีก็ดูไร้ที่ติสำหรับเธอ เมื่อคืนฉันเข้านอนเร็วน่า เหอชินส่งขนมปังและนมจากเบาะหลัง ฉันซื้อมาระหว่างทางครั้งหน้าคุณบอกฉันล่วงหน้าได้เลยว่าอยากกินอะไร ในขณะที่ซูโยอีกำลังรับประทานอาหารเช้าสุยเวยก็พูดอย่างเคร่งขรึมว่า ฉันได้เห็นสถานที่จัดงานแล้วเสื้อผ้าก็โอเคแต่เครื่องประดับไม่เข้ากัน และฉันจึงเปลี่ยนเป็นชุดโอเชียนสตาร์ให้แล้วรองเท้าเป็นรองเท้าส้นสูงแต่ฉันคิดว่าคุณคงใส่ส้นสูงไม่เก่งนัก ซูโยอีหยุดชะงักและพูดว่า ฉันใส่ได้แต่คงจะติดขัดนิดหน่อย ก่อนที่เธอจะอ้วนเธอก็เคยใส่รองเท้าส้นเข็มมาก่อนแต่มาตกหลุมรักรองเท้าส้นเตี้ยในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้เอง ระวังล้มด้วยนะคะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เปลี่ยนคู่ได้ เมื่อเทียบกับการหลอกตัวเองการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกยังสบายใจสักกว่า เมื่อมาถึงบริษัทสุยเวยก็กล่าวว่า เหอชินจะตามคุณไปฉันจะคอยดูแลคุณที่งานแถลงข่าว อย่าลืมฟังคำถามก่อนที่จะตอบละมันจะต้องมีคำถามจากนักข่าวที่ไม่ได้เตรียมตัวมาแน่นอน ถ้าเป็นคำถามที่ละเอียดอ่อนหรือต้องการโจมตีหากคุณไม่รู้ว่าจะตอบคำถามอย่างไรคุณสามารถไม่ตอบได้ ประธานลู่และฉันจะคอยควบคุมสถานการณ์ เมื่อเห็นสุยเวยพูดอย่างจริงจังซูโยอีก็เริ่มประหม่าและพูดว่า ตกลง ห้องแต่งตัวบนชั้นเจ็ด อวีชิงเจ้ามาถึงแล้วและเมื่อซูโยอีเข้ามาเธอก็ยิ้มให้หญิงสาวเล็กน้อย ไม่เจอกันนาน ทั้งสองทักทายกัน เมื่อซูโยอีเห็นชายคนหนึ่งนั่งข้างเธอเธอก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยเขาดูไม่เหมือนช่างแต่งหน้าเลย ไม่มีเวลาถามเหอชินดึงเธอลงมานั่งและเรียกช่างมาทำผมให้เธอ เมื่อเวลาผ่านไปจู่ๆก็มีข่าวจากนิตยสารเฟิงหยุนออกมาจนทำให้เกิดกระแสที่น่าตกใจบนโลกอินเทอร์เน็ต ข่าวใหญ่ศิลปินที่กำลังจะเซ็นสัญญากับเทียนชีเอนเตอร์เทนเมนต์มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งการนอกใจระหว่างการแต่งงานและการหย่าร้าง ต้องบอกว่านักข่าวเขียนหัวเรื่องได้ดีมาก ในชั่วพริบตาชาวเน็ตก็ถูกกระตุ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นตื่นตกใจและโกรธพวกเขาอดไม่ได้ที่จะเข้าไปค้นหาว่าเป็นใครกันแน่ ส่วนแฟนคลับของซูโยอีมองว่านี่เป็นอีกโพสต์หนึ่งที่ใส่ร้ายไอดอลของตนและเตรียมเปิดศึกด้วยคำพูด แต่เมื่อคลิกเข้าไปดูก็เห็นรูปถ่ายทะเบียนสมรสและใบหย่าที่ชัดเจน มีทั้งวันที่และเลขประจำตัวประชาชนระบุไว้อย่างชัดเจน อีกด้านเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจดทะเบียนสมรสในกรุงปักกิ่งก็ได้ตรวจสอบบันทึกออนไลน์ตามหมายเลขนั้น และพบว่าซูโยอีเคยแต่งงานแล้วและทำการหย่าไปเรียบร้อย ด้วยวิธีนี้ความน่าเชื่อถือของข่าวได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก รูปบนเตียงนอนรูปจูบรูปการนอกใจและชีวิตส่วนตัวที่วุ่นวาย แฟนๆต่างงงกันหมดนี่คือคนที่พวกเขาชอบจริงๆเหรอ แม้ว่าสภาพจิตใจจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับแต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆเลยมาหักล้างได้แต่อุทานออกมาอย่างแห้งๆว่าจงเชื่อในโยโย่ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีคนด่าซูโยอีมากขึ้นเรื่อยๆ